สวัสดีครับ เอาวันนี้เข้ามาดูเจ้าฟ้าใสกันหน่อย ให้ช่างนิวมาดูให้ครับ เปลี่ยนภาษากันหน่อย ภาษาหน้าจอ
ด้านล่าง
จากภาษาญี่ปุ่นเป็น
สามครั้ง
ภาษาไทยครับ
ครับผม
กำลังกดอยู่กำลังกดอยู่ ไม่รู้จะเปลี่ยนได้ไหม
ขึ้นขึ้นมาแล้ว
อ่าแล้วมันมี อะไรบ้างเดี๋ยวนะ ขึ้นว่าอะไรบ้างเป็นภาษาญี่ปุ่นเลย
อ่าเป็นภาษาญี่ปุ่นแล้วก็มีลูกศร ขึ้นลงเนี่ย อ๋อ
นะเดี๋ยวต้องนึกก่อนมันเป็นข้อที่เท่าไหร่จำไม่ได้ลองลองเอาหน้าหน้าไอเปิดกล้องก็ได้
อ่าได้ได้เดี๋ยว
เออ
เห็นไหมเนี่ย
เอาเลยนะ อ่าลอง ลองเลื่อนขึ้นไปก่อน
เลื่อนขึ้นมาเนี่ย
เลื่อนไปอีก
มี มีแค่นี้ เป็นญี่ปุ่นหมดเลย
ต้องเข้าไป อันแรกเลยอ่ะอันแรกอันบนสุด
อันนี้ฮะ
ขึ้นไป เออ enter เข้าไปกด enter กดไอตัวล่างๆปุ่มสีฟ้า
อ่า
จีเป็น
อ๋อ
เออแล้วก็ กด enter เข้าไปอีก
อ๋อ
แล้วก็เลื่อนลงหรือเปล่า
นี่อังกฤษ
เดี๋ยว
เออ เจอแล้วอังกฤษ
ไทยไหนวะ
E H A อ่ะแล้วเลื่อนไป
นี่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 เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เออนี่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  เสร็จปุ๊บแล้วก็กด เข้าไปเนาะ
ไหน
นั่นแหละแล้วก็ดับสวิตช์เลยแต่มันก็ขึ้นมาสัก
อ๋อ
ไหนไหนขึ้นไหม
อันไหนที่มัน
แล้วมันขึ้น
อ่ามันก็จะเป็นภาษาอังกฤษ
อ๋อ แล้วดับ
ดับสวิตช์ใหม่
ดับสวิตช์เลยเนาะ
ปึ๊บ อู้มันมีได้หลายภาษาเนาะ
เดี๋ยว
เมื่อกี้อะ ยังเยอะเลยอะ
มีภาษาเขมรไม่มี เดี๋ยวจะลองไอ้ลองอันนี้ดู
กด buzzer ค้างไว้แล้วก็เข้าไปข้อยี่สิบแปดอ่ะ
อ่า
โอ้มาแล้วนี่ใช่ไหม
ยี่สิบแปดใช่ไหม
อ๋อนี่มาแล้ว
เจ็ด
ขึ้นภาษาอังกฤษหมดแล้ว
อ่ายี่สิบแปด
เห็นแล้วจะมี Engine Oil Press
เอ่อ Engine Oil Press อ่าอ่า
อ่านั่นแหละมันคือ ไอ้ราง common rail นั่นแหละลองลองดูว่ารางมันปกติไหมถ้าสตาร์ทตอนแรกมันอยู่ประมาณสามสิบถ้าเครื่องติดแล้วมันจะอยู่ประมาณห้าสิบแต่ถ้าเวลาเร่งสุดอัดสุดนะ
อ่า
จะอยู่ประมาณร้อย
อยู่ประมาณร้อย
สตาร์ทตอนแรกใช่ไหมมันอยู่ประมาณสาม
อ่าอันนี้สามสิบหก
เร่งสุดอยู่ห้าสิบแต่พออัดลงจะขึ้นไปประมาณสักเก้าสิบร้อยประมาณ
เร่งสุดจะขึ้นประมาณห้าสิบ
ลองดูว่าพอเราอัดไปนานๆมีการตก pressure ไหมหรือว่าเซ็นเซอร์มันไม่นิ่งมันเป็นที่อะไร
อืม
ห้าสิบ
ตอนนี้สตาร์ทเอาใช่ไหมขึ้นเท่าไหร่
ขึ้นหกสิบเองเนี่ย
หกสิบอ่าแล้วต้องเร่งพอเร่งเร่งสุดจะขึ้นมาประมาณร้อย
อันนี้เล่น
ประมาณเก้า
เล่นสุดแล้วนะ
อันโหลดด้วย
อันโหลดแล้วได้หกสิบสี่เอง
นี่เอาแล้วแล้วลองดับทีนี้แล้วไอ้พอดับแล้ว ค่ามัน ไหวไหม
ฮะ
ลองดับสวิตช์ดูแล้วว่าค่ามันตกไปที่ศูนย์อะไหวเร็วไหม
อ๋อว่าว่ามันตกเร็วเลยใช่ไหมว่ามันตกเร็วไหม
ใช่ ใช่ถ้าอย่างนี้เหมือนรถมันจะ drop ๆเหมือนมันไม่ค่อยสู้หรือเปล่า
อ่าใช่ใช่ใช่
มันไม่ค่อยสู้เพราะแรงดันในรางมันไม่พอ
ครับ
อ่าลองดับสวิตช์แล้วก็ลองดูดิว่า pressure ที่มันมีมันตกแป๊บเดียวมันตกไปศูนย์เลยไหม
ใช่แป๊บเดียวตกเป็นศูนย์เลย
เออถ้าตกไปศูนย์เลยน่าจะเป็นที่ limit อะ ลองถอด limit ลองถอดเบอร์สิบแปดออกมาดูมันน่าจะมีเศษอะไรค้างอะไม่รู้ว่าเอาเอาไม่ออกก็ต้องเปลี่ยนใหม่
อ่า ครับผม ครับผม มันมีมีขายไหมพวกตามศูนย์
นี่
อืม มันตัวเท่าไหร่ไม่รู้
ตัวเท่าไหร่ไม่รู้มันจำไม่ได้
อืม
น่าจะประมาณ สี่ห้าพันลองไป
ร้อยไหม
ก็มันต้องมันต้องเวลาเร่งเร่งมันต้องขึ้นมาสักประมาณสัก ไอ้เจ็ดสิบแปดสิบแล้วอัดอัดแล้วมันจะไปอัดเวลาอัดโหลดแล้วมันจะอยู่ประมาณสักร้อยหนึ่งอ่ะ
ครับผมอ๋อ
อ่า
ไม่เกินนี้เนาะ
อ่าก็มีบ้างเกินนิดนิดหน่อยแต่ไม่น่าเกินไปเยอะหรอกมันก็อยู่ประมาณร้อยร้อยห้าประมาณนั้น
ครับ ครับเดี๋ยวลอง
เก้าสิบ
ครับ
จะอยู่ประมาณ
ได้
แล้วแต่ว่า limit แต่ละตัวมันจะกักแรงดัน ในรางได้เยอะขนาดไหนการส่งของ เอ ซี วี วาล์วมันเปิดให้มากขนาดไหน
ครับผม อืมเดี๋ยวลอง test ดูครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ ไอเดี๋ยวล้างเสร็จอะไรเสร็จเดี๋ยวโทรหาอีกทีนะครับ
ครับครับ
ครับผมขอบคุณครับ แต่พอเล่น
อันนี้ได้แล้วภาษาได้แล้ว
ได้ละ
มันเป็นภาษาอังกฤษเหมือนเดิมเลย
ไหน
เมื่อกี้
มันก็ต้องภาษาอังกฤษแหละ
อ๋อในในนั้นมันขึ้นภาษาอังกฤษในโค้ดขึ้นภาษาอังกฤษหมดเลย
ใช่
แต่ถ้าพวกกดหน้าจอมันจะขึ้นนาฬิกานาฬิกาเป็นภาษาไทย
ใช่
อ๋อ
อันนี้มันมันมัน
ไหนลองดูหน่อยมันได้ยัง เมื่อกี้ยังไม่เห็นภาษาไทยเลย
นี่ไงอัตราอ่าเนี่ยแหละเป็นภาษาไทยแล้ว
อ๋อ เออนี่ขึ้นภาษาไทยแล้ว
เอาภาษาเขมรไหม
เอานี่แหละเอานี่แหละอัตราการไหลร้อยสามสิบ ลิตรต่อนาที
การ
อะไรนี่
การเปลืองน้ำมันไง
อ๋อ ร้อยสามสิบลิตรต่อนาที
อัตราการไหลการไหลของ
โอ้ ไม่ธรรมดาช่างฮิตาชิเอง
อ๋อ
ทำได้
อัตราการไหลของน้ำมันไฮดรอลิก
อืม เอาถอดดูตัวนั้นดิ
เดี๋ยวถอดดู
แจ๋ว
รู้สึกแค่ด้านหรอปะ
ถึงไหม
ลื่นอยู่วะฮะ นะ สวัสดี นู่นหน่อยลื่นเนาะ ฮะ เต้โนสลาเหรอโนสลาเหรอ ติดตามรูเลย
โอ้เจอแล้วครับ
เฮ้ยจอจอจอโยโยพูยแต่จอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาลงเอาให้
ครับเจอสาเหตุแล้วครับ
เจอแล้ววะ
เจอแล้วเนี่ยนี่เห็นไหมตันเลยครับ
ให้ดูดิ
ตันเนี่ยตันรูเลย
เศษเศษอะไร
เสร็จเสร็จเหมือนเสร็จ
โอ
เสร็จอันนั้นไง้
โอ้
นี่มันตันรูเป็นรู
อืมนี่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  โอ้มันตันเลยดิ
อืมอุดรูเหรอ
เนาะ
ไม่รู้มันจะเอาออกได้ไหม
ได้ออกได้
ลมเบาได้ไหม
ไม่ออกได้
ติดแน่นเลยนะ
ไอ้ตัวนี้มันแกะได้เลยเนี่ย
โอ้
แกะได้เลยต้องเอาแรงงัด นี่
จะพังไหมเนี่ย
แล้วแล้วก็ยำยำเข้าคืน มันต้องเอาปากกาจับอ่ะ
ดูดิ
อู้
อืม มันต้อง
หรือมันมีอย่างงี้บ่
มันต้องเอาไม่มีไม่มี
ไม่มี
ไม่มีบ่
มันเป็นรูเลย
อ๋อเอาเอาครีมดึงออกได้ไหม
ต้องเอาปากกาจับจับเนี่ยแล้วก็ มันจะแข็งหน่อย
อ๋อหมุนหมุนได้อยู่
หมุนได้เลย
เดี๋ยวจะเอาอันนี้ออกที่มันย้ำออก
อืมนั่นแหละมันต้องเอาตัวย้ำ
แล้วก็หนีบคืน
เออหนีบแล้วก็ย้ำคืนใช้ได้
อืม จริงบ่
จริง
ว้า
โอ้แรงเลยจวดเลย
ว้า
ขุดเนี่ย
ว้า
ใส่บางทีสองร้อยได้เลย
ว้า มีเสื้อโกเบไหมนี่
ฮะ
มีเสื้อโกเบไหม ใส่เสื้อโกเบหน่อยนี่
ไม่ไม่มีเลย เปลี่ยนเสื้อไหมล่ะ
โอ้ ทำไมมันเหมือนเหล็กเลยใช่ไหมนิว
เด็ก
ฮะ
มันมีเศษ
โอ้มันตันตันตันไปเรื่อยใช่ไหม
ใช่
โอ้นี่เศษ นี่เอาครีมแหลมดึงออกเลยอะ
อันนี้อันนี้ไม่ หา อะไรบางๆ
ถอดออกมาแล้วครับ ฝั่งไหนฝั่งไหนล่ะเนี่ย
ง่ายจุดจุดง่ายจุดจุดโนเลยนะ
น่าสิ อืม
ง่าย จุดจุดโนเลย
ไหนมันตัน โอ้
อืม
โห
โอ้ย
อะไรนี่
อืมสึกแล้วเนี่ย
ฮะ
โอ้มีรอย
เข็มมันสึกแล้วอืม
อ๋อเข็มมันนี่
เข็มหักแล้วมั้งโอ้ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่ไม่หักไม่หักอืมอันนั้นอยู่นะ
ไม่ใช่ อ๋อมีเข็มข้างในด้วย นี่อันตรายนะเนี่ยเดี๋ยวหายเนี่ย
นี่รองเบอร์สิบอีกอันหนึ่งเนี่ย
อืม
ครับ
แรงเลยป่ะ
แรงเลยอืมแรงแรงดันไม่มีตก
บ่
ครับเบอร์สิบเบอร์แปดเบอร์แปด อ๋อ
อืม
อ๋อ
เหมือนเส้นลวดเลยเนาะ
เส้นลวดไม่รู้ไปจากไหนเนี่ย อันนี้เส้นลวดบางภูเขา
มีลมเป่าไหมเนาะนี่ อ่าเจอแล้วครับนี่ มันคืออะไรช่างนิวเอาดูดิ
น่าจะเป็นลวดลวดอะไรสักอย่าง
โอ
เส้น้
ยเศษเล็กนิดเดียวเองเนาะ
เส้นลวดบังภูเขาไง
เส้นลวดบางภูเขา
เส้น มันเหมือนเส้นผมเลยเนี่ยโคตรเล็กเลยอ่ะ
นะไม่ใช่เส้นไม่ใช่เส้นผมก็เส้นลวดเนี่ย
เออ
มันก็เหมือนมันก็เหมือนชีวิตเราเนี่ยแหละ
ปะโทไหนนะ อ่ะอ่ะอ่ะ
อืมจุดเล็กๆน้อยๆใช่ไหม
นี่ เจอแล้วตัวปัญหานี่
อันนี้อันนี้ริมเลือดอ่ะ
นี่ อือหือ
นี่ไงที่มันมาขัดอยู่ตรงนี้มันเป็นรอยนะ
เออ
นี่
แล้วแล้วมันค้างใช่ไหม
อยู่ แต่มันค้างไง
อ
ครับมันืค้างค้างปุ๊บ
ม
แรงดันมันหาย
อืม
หายปุ๊บแรงดันมันหายแรงดันมันน้อยปกติมันสเปคมันอยู่ค่าสเปคปุ๊บมันน้อยปุ๊บ
อืม อืม อืมอืมอืม
มันค้างอยู่มันก็ มันก็โชว์ปุ๊บมันก็ดับเลย
อืม
ครับ
โอ้ อันนี้อาการคือว่าโชว์โค้ดนะครับ สองศูนย์หนึ่งสามหนึ่งนะครับ มีเศษเหล็กมา อุดที่อะไร ท้ายรางบ่
ใช่ล่ะ
ท้ายรางน็อตเบอร์สิบแปดเนาะ
ครับ limiter
limiter นี่ครับ โอ้เศษเหล็ก อาการนี้ ทำให้รถทำงานแล้วก็ดับนะครับ ทำทำงานไปดับมันดับเพราะอะไร
แรงดันรางมันไม่ถึง
อ๋อ
มันค้างไงมันค้างปุ๊บแรงดันมันหาย
เออ
ครับไอตัวเศษเหล็กที่มันค้างตรงเข็มเมื่อกี้
อืม
มันค้างอยู่มันก็หาย หายปุ๊บมันก็ดับ
อืม เรียบร้อย <coughs> ย้ำยังไงอยู่ที่นี่ โอ้ใครมาตัดหญ้าตรงนี้วะ
ไอ้แบบ
เรียบร้อยเลยป่ะช่าง
ถึงแล้วนะครับ
เนี่ยชี้เป้าเนี่ยยังไม่ได้ค่าชี้เป้าเลยเนี่ย
สรุป วันนี้ไม่ได้ชี้ด้วยนี่
เนี่ย อันนี้ของแท้เหรอทำของแท้เลย
ตัวนี้ สรุปแล้วเอาเศษเหล็กออกแล้วครับ จาก ท้ายรางป่ะ
ใช่ท้ายรางครับ
น็อตท้ายรางเบอร์สิบแปดครับ เศษเหล็กไปตัน ถ้ารถใครเจออาการนี้ก็ อ่า แบ่งปันความรู้กันนะครับเนี่ยโอ้นี่ไม่ได้ปิดบังเลยนะเนี่ยอุ้ย ตายเลย
ได้ตั้งแปดพัน
แปดพันเลย
ซวยแล้ว
ฮะ
ไม่ได้ปิดบังเลยเนี่ย
นี่แปดพัน
เอออันนี้ต้องต้องว่ากับแปดพันเลย
โน
เออ
หมายถึง เจ้าของรถต้องเสียใช่ไหม
ใช่ต้องต้องเสีย
ค่าค่าแรงค่าเดินทาง
แล้วก็เออ
โอ้อันนี้มัน อันนี้มันต้องเสียเยอะกว่าแปดพันเนี่ย เพราะมันไม่ได้ชี้เป้า เอาด้วยเฮ้ย เฮ้ย
ไปไปทำงานทำงาน
อุ้ย ได้เบอร์ไหม เอาทดสอบ
ซื้อจักเลยโซลาร์เลย
หืม
ซื้อจักโซลาร์
มา ใส่เสร็จแล้ว มาดู pressure ที่ทีนี้
นะ
อ่าศูนย์ศูนย์แล้ว อ๋อ เขาบอกมันต้องขึ้นเท่าไหร่นะ
ถ้า standby standby มันถ้าสตาร์ทติดมันสามสิบกว่า แต่ถ้าแต่ถ้าเราเร่งเร่ง
โอ้นี่นี่ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ถ้าเร่งสุดเนี่ยมันก็ประมาณห้าสิบ ห้าสิบกว่า
ห้าสิบเก้า
ใช่
ร้อยหนึ่งไม่ใช่เหรอ
แต่พออัดโหลด
อ๋ออัดโหลด
โอ้ร้อยหนึ่ง้
โอ ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว
อะไรเนี่ย
ร้อยกว่า
ร้อยเจ็ด
ฮะ
ร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยเจ็ด
โอ้มาแล้วมาแล้วเมื่อกี้อะไร
มาแล้ว หกสิบสี่
โอ้
ใช่ไหม
คนละเรื่องเลยจวดเลยจวดจวด
อ่ะเรียบร้อย มาแล้วครับ ตอนแรก อัดโหลดมันอยู่แค่หกสิบสี่ครับอันนี้อัดโหลดอยู่ที่ร้อยแปดก็คือเต็มระบบแล้ว นะครับอันนี้คือเต็มหลักสูตรของเขาเลย ปัญหาคือเศษเหล็กไปอุดนะครับไปอุดน็อกท้ายรางเบอร์สิบแปด โอ้ โอ้ตำราเขาแม่นจริงๆเลยอะ
ฮะ
ฮะ
ไหน
ไม่คนบอกเขาบอกแม่นนะ
โอ้ครับเคย เคยเคยเจอเนาะ
อืม
เอออ่า
เรียบร้อย
เคยเจอ แปดแปดพัน แปดพันครับ อืม
เออ กันเองหูย ชุดใหญ่พอ เรียบร้อยแล้วป่ะ เอาแล้วทำไมน้ำมันอะไรอ่ะ
น้ำมันโซล่าโซล่าเมื่อกี้ไง
บ่
ที่ไว้ไอ้ฉีดน้ำ
อืม
นี่ไง ล้างเลยเนี่ยมันไหลมาจากนี่ ไหลจากข้างตัวคุณ
อู้เต็มเลยทีนี้เนาะ เต็มเปี้ยเลย
เสียงเสียงเครื่องคนละหัวอย่างเลยเนาะ
เออ
ปื๊ดเลยแหละ
เอ้าน้ำใครอยู่ข้างบนช่างนิวน้ำช่างนิวเลย เรียบร้อยครับ งานนี้ไม่ได้ชี้เป้าครับ ถอดเลยครับ แบบว่าทำตามสเปคเลย เปลี่ยนภาษาให้เรียบร้อยแล้วหน้าจอ ครับ ตั้งเวลาให้ด้วยไหมช่างนิว ตั้งเวลาแล้วก็เออตั้งอันนั้นด้วย ตั้งเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ห้าร้อยชั่วโมง หืม
เข็มมันค้าง
เออมันค้างใช่
เข็มมันค้างว่านี่แรงดันมันหายมันได้ ไอ้ตัวอันนู้นตัวนี่
ให้ช่างนิวตั้งถ่ายน้ำมันเครื่องให้หน่อย เป็นไงบ้าง ขับดีไหม
ดีเลย
ดีป่ะ
ก็ได้มันใหญ่กว่านี้สบาย
ใช่ไหม
มัน
แค่นี้แหละ แค่นี้แหละโอเคสั่งมาแค่นี้แหละ
ไม่ได้สั่งมันมาอย่างนี้ ดูว่าหูช้างยังไม่ได้เลยน่ะ
มึงจะ ไม่น่าว่ามึงจะตักกี่วันเนี่ย ขุดขุดใส่ ขุดใส่ผนังกี่วันเนี่ย เวียงจนเหนื่อยเลย
แต่มันลึกเนาะเมื่อกี้นี้เนาะ
ลึกครับ
ลึก
ก็ได้ตักได้เหมือนกัน
ลึกกว่าร้อยสี่
ลึกกว่าเราจริงกว้างไง
ร้อยสี่ไม่ได้ลึก ตื้น
ได้ใช้ไอ้ตัวยกของยังชู
ยัง ใช้ได้
โอ้เมื่อกี้มันลึกจริงวะ
ก็ไปดู
ไม่เราดู
มันลึกอ่ะ
เราที่
วิ่งเจมาสี่